หมดโควิดแล้วมี Work from home ก็แล้วเราก็ติดใจเราก็ยังอยากจะทำงานที่บ้าน วางหลังเล็กๆไว้หลังบ้านเนี่ยค่ะมานำเสนอจะเป็นแบบไหนตามไปดูกันค่ะ ความพิเศษของเขาเนี่ยกระจกเยอะเป็นพิเศษทำให้พื้นที่รับแสงเนี่ยจะกว้างเป็นพิเศษ กระจกกันแสงนะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสง เราเนี่ยสามารถติดฟิล์มกันแสงเพิ่มเข้าไปได้สำหรับใครที่บอกว่า3x2 มันเล็กเกินไปนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะแคปคลิปเข้ามา ก็ยังจะมีส่วนลดเพิ่มเติม แล้วก็จะมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
สวัสดีค่ะ ชาจาก Jiky House นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาพบกับออฟฟิศน็อคดาวน์สำเร็จรูปนะคะ ไหนใครทำงานจากที่บ้านบ้างคะ หมดโควิดแล้วมี Work from home ก็แล้วเราก็ติดใจเราก็ยังอยากจะทำงานที่บ้าน วันนี้นะคะชาก็เลยจะมีออฟฟิศน็อคดาวน์สำเร็จรูปนะคะ ขนาด 3x3 วางหลังเล็กๆไว้หลังบ้านเนี่ยค่ะมานำเสนอจะเป็นแบบไหนตามไปดูกันค่ะ นี่นะคะเป็นออฟฟิศน็อคดาวน์ขนาด 3x3 นะคะ ตัวนี้นะคะความพิเศษของเขาเนี่ยจะมีตรงที่ว่าเขาจะมีกระจกเยอะเป็นพิเศษนะคะ มีทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะทำให้พื้นที่รับแสงเนี่ยจะกว้างเป็นพิเศษ มันเหมาะกับการที่ว่าเวลาที่เรานั่งทำงานนะคะ ติดหน้าต่างตรงนี้หรือว่าตรงฝั่งนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเปิดรับลมกว้างๆเนี่ยมันก็จะกว้างมากๆด้วย มันจะทำให้รู้สึกว่าโปร่งนะคะ ก็จะมี detail กับลูกเล่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเข้ามา เรามาว่ากันที่ตัววัสดุบ้างนะคะ ตัววัสดุตัวนี้นะคะ ก็เช่นเคย ด้วยวัสดุหลักของ Jiky House นะคะ ก็จะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็ผนัง EPS นะคะ ก็เป็นวัสดุที่ใช้ทำห้องเย็นแล้วก็กันความร้อน ทีนี้ตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นตัวกระจกกันแสงนะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสง ตัวเนี้ยที่ใครที่กำลังกังวลเรื่องของค่าไฟ ว่ามันมีกระจกเยอะๆแบบเนี้ยแล้วมันจะมีปัญหาไหมมันจะกินไฟหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถติดฟิล์มกันแสงเพิ่มเข้าไปได้ หรือใครที่กับบอกว่าฟิล์มกันแสงอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่พอ ก็สามารถที่จะติดโซลาร์เซลล์นะคะ เพิ่มขึ้นไปได้ มาถึงข้างในนะคะวิมีเด็กๆมาด้วย เขาเรียกว่าอะไรเด็กเอ็นประจำโรงงานนะคะ เด็กเอ็นแวะมาหาแล้วก็ไปอ่ะทีนี้นะคะเราเข้าไป ดูข้างในกันบ้างดีกว่า ตัว office ตัวนี้นะคะ ก็จะขนาดกว้าง3คูณ3เมตรนะคะ ก็กำลังพอดีเนาะสำหรับใครที่บอกว่า3คูณ2มันเล็กเกินไปนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ แล้วก็สูงนะคะทั้งหมดอ่ะ 2.4 เมตร เป็นเคลียร์ในนะคะ พื้นนะคะก็เช่นเคยก็จะปูด้วยสมาร์ทบอร์ดนะคะของ SCG แล้วก็ทับด้วยกระเบื้องยางนะคะ กระเบื้องยางแบรนด์ MCS นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ในเครือบริษัทของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีแถมพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะคะ กับไฟ1ดวง พื้นที่ใช้สอยนะคะก็กว้างขวาง โอ้โห หมุนได้สบายๆ สามารถนั่งตั้งโต๊ะทำงานตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะตรงนี้ก็ได้อ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไป นี่นะคะก็มีเต้ารับให้เหมือนเดิมนะคะ1จุดแล้วก็ตัว power plug มีคัทเอาท์นะคะทีนี้เราไปดูรอบๆกันบ้างดีกว่านะคะ ข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ตัว office นะคะข้างนอกเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ เช่นเคย ดีไซน์ก็สวยงามนะคะ เพิ่มเติมคือมีหน้าต่างเพิ่มเข้ามา เราสามารถจะติดม่านได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากรณีไม่อยากที่จะให้มีแสงเข้านะคะ ก็สามารถติดม่านเพิ่มเติมได้ในทีนี้ก็มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเช่นเคย เป็นระบบ power plug นะคะ ก็ลูกค้ายกไปก็สามารถที่จะต่อจ้ำไฟแล้วก็ใช้ได้เลย นี่นะคะ ก็เป็น office ขนาดเล็กๆ ดีไซน์สวยงามนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว office ขนาด3คูณ3นะคะ เป็นยังไงคะหลังเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ดีไซน์เรียบหรูสวยงามนะคะ เพิ่มเติมคือมีกระจกเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ชอบเน้นดีไซน์ที่สวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แออัดหลังนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ 6 หลักต้นๆ แถมใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะคะแคปคลิปเข้ามาทางเราเนี่ยก็ยังจะมีส่วนลดเพิ่มเติม แล้วก็จะมีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับหลังนี้หลังเดียวนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ